ข้าวทอดแหนมคลุกค่ะ หรือยำแหนมข้าวทอดก็ว่าไป ข้าวทอดเครื่องก็ว่าไปค่ะ มีมันก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ มีข้าวทอด มีแหนม มี อ่า เนี่ยค่ะ ต้นหอมผักชี ขิงซอย มะนาวเนาะค่ะเนาะ เตรียมไว้เนี่ยค่ะ มาเอามาอั่น เอามาไว้รวมกัน แล้วแล้วเราก็เอามาคลุกใส่กันค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าส่งทางไกลก็คือต้องเอาข้าวทอดนี่ไปอบก่อนเด้อค่ะ เวฟจักสองนาทีค่ะพี่น้องค่ะ เวฟจักสองนาทีแล้วเราก็ค่อยเอามาผสมกันทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งแหนม มันสิเป็นชุดๆของมันแล้วค่ะ ที่เราใส่เข้าไปน่ะเนาะ อันที่เราใส่เข้าไปน่ะค่ะ เอาอบอย่างเดียวคือข้าวทอด นอกนั้นบ่ต้องเฮ็ดหยังมันค่ะ พออบได้ข้าวทอดแล้วเราก็ค่อยเอามาขยำใส่กัน เราก็เตรียมเนี่ยค่ะ ถ้าเรามักต้นหอมผักชี ขิงซอย มะนาว เราก็เตรียมไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ไปให้เนาะ มันสิเหี่ยวค่ะ เราก็ได้แบบนี้ล่ะค่ะ เราก็มาขยำกัน ขยำกันก็ชิมเบิ่งรสชาติค่ะ ถ้าบ่ ถ้าพอดีก็บ่ต้องเติมหยังเลยค่ะ แต่ว่าถ้าบ่พอดีก็ค่อยเติมน้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง ถ้ามักหวานก็เติมน้ำตาล แต่ว่าบ่ บ่แนะนำค่ะพี่น้อง เพราะว่ารสชาติของเราเนี่ยมันพอดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้า ถ้ามันก็สิเติมได้ก็คือน้ำปลาค่ะ เพราะว่าเราก็สิบ่เฮ็ด เราก็บ่เฮ็ดจางบ่เฮ็ดเค็มเด้อค่ะ เราเฮ็ดความพอดีไปเลยค่ะ แซ่บของ ของเรานี่ล่ะค่ะ ก็ตามสูตรเลยค่ะพี่น้อง ได้แล้วเราก็ขยำใส่กัน แล้วเราก็เอาไปจัดจานค่ะ เอาไปใส่กล่องฝาก ฝากคนแล้วก็โรยกรอบเข้าไปค่ะ กรอบที่เราแถมไปแล้วค่ะพี่น้อง เอาไว้ทีหลังมันจะได้กินหยำกรุบๆกรอบๆเนาะค่ะเนาะ มันก็รู้สึกกรอบนี่ค่ะ อ่า พริกที่เราให้ไปเราก็เอามาโรยหน้าจักหน่อยค่ะ เวลาอยากกินก็กัดกับพริกทอดเนี่ยค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ผักก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็มีใบชะพลู อ่า หมากหอมป้อม ต้นหอมผักชี เอ่อ หมากถั่วหมากแตงเนี่ยค่ะ ได้เบิด